นี่ห่าว สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปจบไป คุณครูแต่งชุดขนาดนี้ เราจะไปเรียนกันในเรื่อง อารยธรรมจีนค่ะ อารยธรรมจีนเข้ามามีบทบาทต่ออิทธิพลของสังคมไทยอย่างไรนั้นนะคะ ในทางประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า ไทยกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์โน่นนะคะโดยการเดินทางเข้ามาของชาวจีนนะคะ จะโล้เรือสำเภาเข้ามาค่ะ เพื่อเข้ามาค้าขาย เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้ามาของชาวจีนส่วนใหญ่นะคะ จะเข้ามาเพื่อการค้าขายค่ะ เมื่อชาวจีนเข้ามามากมายนะคะ เขาก็จะเริ่มก่อตัวกันเป็นชุมชนค่ะ ก็จะมีชุมชนเกิดขึ้นในประเทศไทยตามแหล่งชุมชนต่างๆค่ะ สำหรับด้านแรกนะคะ ที่ชาวไทยเรารับอารยธรรมของจีนเข้ามาก็คือด้านของศาสนาค่ะ ในศาสนาของจีนนะคะมีหลากหลายลัทธิมากค่ะ ลัทธิแรกนะคะก็คือลัทธิขงจื้อค่ะ ที่จะสอนให้คนนะคะรู้จักความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อบรรพบุรุษค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าชาวจีนเนี่ยจะนิยมไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษค่ะ ส่วนลัทธิที่สองนะคะเด็กๆจะเป็นลัทธิเต๋าค่ะ ที่เน้นปรัชญาคำสอนนะคะ ในปัจจุบันนี้คนไทยของเราเนี่ยนิยมเอาคำสอนของลัทธิเต๋ามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ ลัทธิที่สามนะคะก็คือพระพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะ จะมีหลักคำสอนคล้ายกับพระพุทธศาสนา มีการผสมผสานระหว่างความเชื่อของพระพุทธเจ้ากับพระโพธิสัตว์ค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักเจ้าแม่กวนอิมไหมคะ เจ้าแม่กวนอิมเป็นตัวแทนของพระโพธิสัตว์ที่มีความที่คนไทยเรานิยมเคารพบูชากราบไหว้และก็นับถือเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยยังเป็นต้นกำเนิดขององค์กรการกุศล เช่น มูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ โรงพยาบาลหัวเฉียว โรงธรรมต่างๆนะคะ โดยหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยจะเน้นให้ละความเห็นแก่ตัวทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะ ลัทธิที่สี่นะคะ คือการนับถือเทพเจ้าค่ะ เป็นความเชื่อที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ การนับถือเทพเจ้าไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าประจำแม่น้ำ ป่าไม้ ภูเขา หรือท้องทะเล ล้วนแล้วแต่มีการเคารพบูชา นอกจากนี้นะคะ การที่เราบูชาเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าองค์ต่างๆ เช่น โป๊ยเซียนฮ่องเต้ เหล่านี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อของลัทธิความเชื่อของการนับถือเทพเจ้าค่ะ ในการนับถือเทพเจ้านี้นะคะ ในชุมชนเนี่ยจะมีศาลเจ้าไว้เพื่อเคารพบูชากราบไหว้ค่ะ เด็กๆคะ ในจังหวัดตราดของเรา มีศาลเจ้าไว้เคารพบูชากราบไหว้หรือเปล่าคะ เด็กๆเคยพบเห็นที่ไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดของเราค่ะ จะมีองค์เทพเจ้าเหล่านี้ไว้ให้เราเข้าไปสักการะบูชา ส่วนด้านที่สองนะคะ ที่ไทยเรารับอารยธรรมของจีนมานั่นก็คือด้านภาษาอีกแล้วค่ะเด็กๆ ภาษาไทยที่เราพูดคำที่เราใช้บางคำมีรากศัพท์มาจากประเทศจีนนะคะ นั่นก็คือ โต๊ะ เตียง กุนเชียง กวางตุ้ง ตาชั่ง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าคำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นรากศัพท์ของภาษาจีนทั้งสิ้น เราพูดไปโดยที่เราไม่รู้เลยค่ะ ว่าเรากำลังพูดคำที่เป็นรากศัพท์มาจากภาษาจีนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันแค่สองด้านก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเรียนกันในด้านใดต่อนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ แต่เราจะยังคงอยู่ในเรื่องของอารยธรรมจีนที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เข้าไปติดตามดูคลิปของคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ใจเจียนค่ะเด็กๆ